เฮ้บ มา วันนี้เรา มีของมาขายว่ะ โอเคทุกคนเข้าสู่ช่วงลองขายนะครับนี่คือช่วงลองขาย EP 1 <laughs> รูปที่คนเห็นอยู่นี้นะครับ ไม่ใช่เครื่องช่างน้ำหนักที่จะขายในวันนี้นะ อันนี้คือเครื่องช่างน้ำหนักที่เมื่อก่อน พี่ใช้ ขอแทนไปว่าพี่ เครื่องนี้คือเครื่องช่างน้ำหนักที่เมื่อก่อนพี่ใช้เครื่องลักษณะนี้นะเมื่อก่อนมันแพงมากเลยเว้ยเราจะต้องเตะตัวสี่เหลี่ยมเนี่ยครับเพื่อเปิดเครื่องเว้ยแล้วเราก็ขึ้นไปยืนชั่งน้ำหนัก และไอ้ตัวเนี้ยมันจะเป็นที่ดึงขึ้นมาได้เมื่อก่อนอ่ะพี่มีแบบนี้เครื่องนึงบ้านซื้อมาก็เป็น10 ปีครับ แต่ว่าซื้อมาแล้วแทบไม่ได้ใช้ฟังก์ชันอะไรเลยคือเท่าที่รู้นะมันน่าจะวัดไขมันวัดอะไรอย่างนี้ได้นะแต่ว่าไม่ได้เยอะนะ แต่ว่าสุดท้ายคือซื้อมาชั่งน้ำหนักอย่างเดียวเพราะว่าเราใช้ไม่เป็นพอนานๆเข้าอ่ะเริ่มกดเปิดเครื่องไม่ติดแล้วเพราะว่าเราเตะมันไงเราเตะปุ่มสี่เหลี่ยมนี้ใช่ป่ะเตะไปเตะมาเริ่มพังต้องบอกว่าตัวนี้นะ ที่เห็นอยู่ในรูปนะ ลักษณะดีไซน์ประมาณนี้ ราคาแพงกว่าเครื่องชั่งน้ำหนักตัวนี้ 2 ถึง 3 เท่าพูดอย่างนี้ดีกว่า ราคาแพงกว่าเครื่องชั่งน้ำหนักตัวที่พี่ถืออยู่เนี่ย2 ถึง 3 เท่า คิดดู อ่ะทีนี้เครื่องชั่งน้ำหนักตัวนี้ราคาเท่าไหร่ ถ้าเราไปดูในเว็บ Shopee นะครับเครื่องชั่งน้ำหนักตัวนี้ชื่อ Mi นะครับMi Body Composition Scale 2 นะครับเป็นรุ่นที่2นะ เครื่องชั่งน้ำหนักตัวนี้ ถ้าลองทายกันดูราคาที่เท่าไหร่ สวยๆอย่างเงี้ยราคาเท่าไหร่ลองทายครับลองทาย เข้ามาเลยครับ200ไม่ใช่ถูกไป300ไม่ใช่อ๋อยังไม่มีคนพิมพ์ <laughs> โทษ4,999 สูงไปครับเห็นไหม นี่ถ้าซูมเข้ามาก็จะเห็นว่ามีรอยเท้าอยู่ด้วยเพราะว่าใช้จริงนะครับคำตอบนะเฉลยเลยเครื่องนี้นะครับราคา499 บาท499 บาท แบงค์500มีทอน พูดอย่างนี้แบงค์500มีทอนอ่ะ เราลองคิดดูนะ500 บาทสมัยเนี้ย เราอาจจะซื้ออาหารอร่อยๆได้สักจานหนึ่งตามห้างถูกไหม หรือกินอาหารอร่อยๆได้สักมื้อหนึ่ง หรือ500 บาทตอนนี้อาจจะได้เบียร์เย็นๆสักเหยือกหนึ่งถูกปะ แต่ถ้าเอา500 บาทอ่ะมาซื้อเครื่องชั่งน้ำหนักตัวเนี้ย นี่นะเรามาซื้อเครื่องชั่งน้ำหนักตัวนี้นะ Xiaomi Body Composition Scale 2 เรามาดูว่าเราได้อะไรบ้างนะอย่างแรกเลยเราไม่ต้องมานั่งเตะแล้วไม่ต้องมานั่งเตะไอตัวปุ่มสี่เหลี่ยมเพื่อให้เครื่องมันเปิด เครื่องนี้นะยืนขึ้นไปมันชั่งน้ำหนักเลย แค่เราเอาเท้าขึ้นไปเหยียบน้ำหนักขึ้นทันที แต่ว่าฟังก์ชันนี้ก็คืออยู่ในเครื่องชั่งน้ำหนักปกติทั่วไปสมัยนี้ใช่ปะแต่ว่าไม่เพียงเท่านั้นครับ Xiaomi ตัวนี้มีแอปพลิเคชันที่ทำงานร่วมกัน เราสามารถเข้าแอปพลิเคชันแล้วก็ดูน้ำหนักผ่านแอปพลิเคชัน และแอปพลิเคชันนี้บอกอะไรเราบ้างแอปพลิเคชันนะครับเครื่องชั่งน้ำหนักตัวนี้นะครับจะทำงานผ่านแอปที่ชื่อว่า Mi Fit เป็นแอปฟรีโหลดได้ทั้ง Android และ iOS Mi Fit ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ แค่เราเปิดหน้านี้ทิ้งไว้อะแล้วเราขึ้นชั่งน้ำหนักอะ มันก็จะชั่งน้ำหนักให้เราเลย แสดงน้ำหนักให้เราเห็นเลยว่าตอนนี้เราชั่งน้ำหนัก เท่าไหร่ วัดส่วนสูงด้วยได้ไหมพี่ไม่ได้ครับ เป็นเครื่องชั่งน้ำหนักอย่างเดียว <laughs> โอเคอ่ะสมมุตินะเรายืนขึ้นไปชั่งใช่ป่ะแอปตัวนี้ทำงานแล้ววัดน้ำหนักให้เราแล้วใช่ไหมเดี๋ยวนะ เราอ่ะต้องเอาเท้าเหยียบบนแผ่นสี่เหลี่ยมสี่แผ่นนี้ด้วยนะ คือเหยียบให้ตรงนะไม่งั้นแอปมันจะอ่านค่าไม่ได้นะครับเสร็จแล้ว หลังจากที่เรายืนอยู่แล้วแอปมันทำงานเสร็จนะครับแอปมันจะพาเราไปสู่หน้านี้เลย นี่ มันจะบอกเลยว่าเราชั่งน้ำหนักเมื่อไหร่วันที่เท่าไหร่เดือนอะไรเวลากี่โมง body score เท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่ แล้วมันบอกอะไรอีกบอก BMI เราว่าตอนนี้ดัชนีมวลกายเราอะเท่าไหร่เมื่อก่อนเราต้องไปเข้าเว็บคำนวณนู่นนี่นั่นเดี๋ยวนี้ไม่ต้องครับ ชั่งน้ำหนักทีเดียวรู้เลยว่า BMI เราเท่าไหร่เท่านั้นไม่พอมันบอก body fat ด้วย body fat คืออะไรปริมาณไขมันในร่างกาย ว่า body fat เนี่ย เห็นไหม ว่า body fat ของเราเนี่ย ratio อ่ะควรจะอยู่ที่เท่าไหร่ด้วยนะบอกว่าเนี่ยแถบสีเขียวคือควรจะอยู่ที่ 17-22 นะ อันนี้คือแยกแต่ละคนเลยนะแต่ละคนแถบสีเขียวจะอยู่ที่ไม่เท่ากันนะครับแล้วแต่คนเลย แล้วเขาบอกว่าเนี่ยเราอ่ะต้องลดไขมันเนี่ยลงอีก 5.2 กิโลไขมันนะมันถึงจะโอเคมันไม่ได้บอกแค่นี้ครับมันบอกต่อด้วยว่าน้ำในร่างกายของเราเพียงพอไหมต่อไป visceral fat visceral fat ก็คือไขมันในช่องท้องนะครับมันบอกว่าเราอ่ะลงพุงมากแค่ไหนแล้วแล้วมันบอกอะไรอีกมันบอกทั้ง ปริมาณกล้ามเนื้อในร่างกายบอกทั้งโปรตีนในร่างกายนะครับบอก basal metabolism คืออะไร มันคืออัตราการเผาผลาญใน1วันว่าเราอ่ะกินพลังงานเข้าไปเพียงพอไหมดูดิเป๊กบอกขนาดเนี้ย500 บาทยังไม่พอมันบอกว่ามวลกระดูกของเราอ่ะ พอไหมเป็นกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็บอกต่อด้วยว่า body age body age ก็คืออายุของร่างกายนะครับไม่ใช่อายุเรานะแต่ว่า body age พี่ไป31แล้วแปลว่าไอการใช้ชีวิตของพี่ที่ผ่านมาเนี่ยมันทำให้ร่างกายพี่แก่ แล้วก็จะบอกว่าเฮ้ย ideal weight เนี่ยก็คือแบบเนี่ยน้ำหนักเราควรจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เห็นปะมันก็จะมีแถบสีเขียวบอกเนี่ยถ้าลดไปถึง75ได้อย่างเงี้ยมันก็จะอยู่ในแถบสีเขียวซึ่งมันดี ทีนี้มันก็บอกต่อว่า overweight อันนี้ก็คือเป็น body type นะถ้าเรากดเข้าไปจริงๆถ้าเรากดเข้าไปในแต่ละอันอ่ะมันจะบอกนะว่าแต่ละอันคืออะไรเนี่ยแล้วเราควรทำยังไงแบบเพื่อจะรักษาหรือว่าเพิ่มมันขึ้นมาให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ยต่อไปเรามาดู body type บ้างเห็นปะ Body type พี่ตอนนี้คือ overweight เว้ยมันจะอยู่ตรงนี้มันจะแสดงเป็นกราฟเห็นไหมถ้าพี่ overweight เนี่ยให้พี่ลด body fat พี่ก็จะมีน้ำหนักตัวที่ balance ก็คือเป็นร่างกายที่ balance ซึ่งดีแต่ถ้าเกิดว่าเนี่ยอย่างสมมุติว่าต้นเป็นคนแบบ skinny สมมุตินะ skinny เนี่ยก็ต้องเพิ่มทั้ง body fat เห็นปะแล้วก็เพิ่มทั้งกล้ามเนื้อเพื่อที่จะเข้ามา แต่ถ้าเกิดว่าอย่างเกมอาจจะเป็นคนที่ balance skinny ก็คือแบบ เนี่ยอยู่ล่างสุดอยากเป็น balance ปุ๊บเกมก็ต้องเพิ่มไขมันขึ้นมาเห็นปะ คือมันบอกแบบว่าเพื่อให้เราวางแผนในการดูแลสุขภาพต่อได้เว้ย แล้วมันบอกอะไรเราอีกมันบอกว่าเฮ้ยเนี่ยน้ำหนักเนี่ยคุณเพิ่มมาจากการชั่งครั้งล่าสุดเมื่อเท่าไหร่เห็นปะเพิ่มหรือลดลงเท่าไหร่จะบอกตรงนี้ แล้วก็บอกว่าใน73วันที่ผ่านมาเนี่ยน้ำหนักคุณเพิ่มหรือลดลงเท่าไหร่เห็นปะตั้งแต่วันที่22เดือน7พี่ลดลงมา5กิโล เฮ้ย พี่ชั่งครั้งแรกตอนวันที่22เดือน7วันนี้พี่ดูแลสุขภาพตัวเองพี่น้ำหนักลดลงไปแล้ว5กิโล เห็นปะ เรามาดูต่อว่า body fat เป็นยังไงบ้าง body fat เขาบอกว่าลดเขาบอกเพิ่มขึ้นจากการชั่งครั้งก่อนเนี่ยประมาณ449กรัมไม่เยอะ แต่ว่าลดลงจากการชั่งครั้งแรก 3.3 กิโล เฮ้ยแล้วคือพี่ไม่ต้องมานั่งแบบแปะกระดาษบนกำแพงแล้วก็นั่งจดแล้วว่าเอ้ยน้ำหนักล่าสุดเราเท่าไหร่อะไรเงี้ยแอปมันจดให้หมดมาแสดงให้เราดูเป็นกราฟด้วยว่าเฮ้ยเทรนด์ของน้ำหนักเราเป็นยังไงเพิ่มขึ้นลดลง body fat ของเราเป็นยังไงเพิ่มขึ้นหรือลดลงคือเนี่ยพอมันดีขนาดนี้ใช่ไหมเฮ้ยเราอยากให้คนที่บ้านเราใช้อ่ะเราอยากรู้ว่าเอ้ยคนที่บ้านเราสุขภาพเป็นยังไงบ้านพี่มีทั้งหมด5คนอ่ะ พี่ต้องซื้อ5เครื่องเลยไหมคำตอบคือไม่นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเครื่องนี้สามารถชั่งน้ำหนักบ้านพี่อ่ะทั้ง5คนได้แต่ว่าไม่แน่ใจนะว่าสูงสุดกี่คนแต่ว่าที่สำคัญคือมันเพียงพอต่อ1ครอบครัวแน่ๆคือเอาเพื่อนมาชั่งเอาญาติมาชั่งก็น่าจะยังพออยู่ ชั่งแล้วมันก็จะ record ไว้ครับเนี่ยเห็นไหมพี่ก็จะให้ทุกคนชั่งเลยทั้งแม่ทั้งน้องทั้งพ่อทั้งพี่อะไรเงี้ย ที่สำคัญคือไม่ต้องตั้งค่าอะไรยุ่งยากนะคือให้อีกคนนึงอ่ะขึ้นไปยืนได้เลยแล้วเครื่องตัวนี้มันจะจับได้เองว่าเอ้ยอันเนี้ยเป็นอีกคนนึงยืนอยู่มันก็จะให้กรอกพวก ชื่ออะไรเพศอายุเท่าไหร่สูงเท่าไหร่อะไรเงี้ยทั้งบ้านใช้ได้เลยเว้ยลองคิดดูนะว่าเงิน500บาทอ่ะ เอาจริงนะหารกัน5คนอ่ะคนละ100คนละ100อ่ะ มันถูกกว่าค่ากินข้าวของเราต่อวันต่อคนอีกอ่ะนึกออกปะ คือเรากินข้าววันหนึ่งก็อาจจะแบบ100กว่าบาทแล้วอ่ะมาหารซื้ออันเนี้ยแล้ว มานั่งชั่งแบบดูแลสุขภาพกันอะไรเงี้ยแล้วคือที่สำคัญคือไอ้ข้อมูลพวกเนี้ยมันสามารถแชร์ออกไปได้นะอันนี้คือ interface ที่แบบ แอปเนี้ยมัน generate ให้เรานะครับ ซึ่งเราสามารถแชร์พวกนี้ให้กับใครได้บ้าง บางทีแชร์อวดเพื่อนแบบเฮ้ยกูสุขภาพดี body score กูสูง หรือแชร์อวดคนในบ้านกันเอง หรือว่าจะเอาเป็นข้อมูลเชิงลึกไปให้พวกเทรนเนอร์หรือว่าแพทย์เฉพาะทางอะไรเงี้ยก็อาจจะยังพอทำได้นะเนี่ยเขาก็อาจจะดูว่าเอ้ยที่ผ่านมาเราเป็นยังไง คืออันเนี้ยบอกเลยว่าใช้มาแล้วประมาณ 2-3 เดือนนะครับ พูดเลยว่า recommend อันนี้คือ recommend เลยนะ ของควรมีติดบ้านเลยนะ อ่ะ ก็จบไปแล้วครับสำหรับช่วงลองขาย EP 1